นี่เลาจอบเดะนี่พ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่ตื้อนี่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคนทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้นะครับ เรามาพบกับหุ้นที่นะครับขึ้นมา สิบ เด้งจากราคา ไอ พี โอ นะครับ แล้วก็ราคาแล้วก็จำนวนปีที่เขานะครับครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับ ปรากฏว่าราคาหุ้นก็อยู่ที่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่ามันมีอะไรที่สอดคล้องกันหลายตัวนะครับ ตัวเลข สี่ห้า อย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่านะครับหุ้นหลายๆตัวในตลาดหลักทรัพย์ไทยนั่นนะครับ ไอ พี โอ เข้ามานะครับไม่กี่วันนะครับ ราคาลดฮวบฮาบลงไปเนี่ยเยอะแยะมากนะครับบางตัวอยู่ในตลาดมาแค่ สองถึงสาม ปีนะครับ ราคาลดร่วงลงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ แต่ทำไมตัวเนี้ยนะครับถึงแข็งแกร่งมากนะครับ ราคานะครับในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ แต่ทำไมนะครับมูลค่าราคานะครับ หรือ capital gain เนี่ยนะครับ ถึงขึ้นไปถึง สิบ เท่านะครับเราไม่ต้องพูดถึงช่วงที่เขา peak ๆนะครับ อย่าง สี่สิบสี่ บาทนะครับ อย่างช่วงสองปี สองพัน กว่าๆเนี่ยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ เขาเคยขึ้นไปถึง แปดสิบห้า บาทอย่างนี้นะครับ หลังจากผ่านวิกฤตโควิดมานะครับ ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยลงไปต่ำสุด สามสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็กลับขึ้นไปสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ปัจจุบันนะครับ ราคานะครับลงมาที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ ห้าสิบ นะครับ สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับแล้วคราวนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับ ต้องกลับขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาเรามาพิจารณากันนะครับว่าเออเราจะนะครับขึ้นขบวนรถคันนี้ทันหรือไม่ทันนะครับ เมื่อมันขึ้นไปเป็น สิบ เด้งแล้วนะครับ แล้วก็ราคาลงมาจากราคาที่เคยขึ้นไปสูงสุด แปดสิบห้า ลงมา สี่สิบสี่ บาท สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ หรือ สี่สิบห้า บาทอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความน่าสนใจอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ เราก็มาดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับ ราคาพานะครับ ราคาพาก็น้อยไปนิดหนึ่งนะครับสำหรับหุ้น Market Cap ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับการนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยละนะครับ สี่สิบ ของกำไรสุทธินะครับ อันนี้เขาก็ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมาราคาพา ห้าสิบ สตางค์นะครับ เขาราคาพา สิบ บาทอย่างเงี้ยนะครับ พอมันมีคนสนใจมากขึ้นมากขึ้นทั่วประเทศทั่วโลกเนี้ยนะครับ เออเขาก็นะครับจำนวนหุ้นมันน้อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วราคามันขึ้นไปสูงมากๆอย่างนี้นะครับ เออเขาก็เลยแตกพาเพื่อให้ราคามันนะครับดูมันถูกนะครับ สามารถเอาหลอกหลอกนักลงทุน รายย่อยทั่วๆไปที่ประเมินราคาหุ้นไม่เป็นได้นะครับนึกว่าราคามันถูกอย่างนี้นะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่านะครับถ้าพาหนึ่งบาทเนี่ยณราคาสี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับถ้าราคาพาสิบบาทนะเพื่อนๆมันจะกลายเป็นหุ้นตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเลยทีเดียว นะครับถ้าราคาพาสิบบาท แต่ปรากฏว่านะครับ ปัจจุบัน ราคาพามันไม่ใช่ดิตอนนี้มันราคาพาอยู่ที่ห้าสิบสตางค์มันสี่สิบสี่บาทถ้าราคาพาอยู่ที่นะครับสิบบาทเนี่ยมันจะกลายเป็นคูณสองนะครับมันก็จะกลายเป็น นะครับเห็นไหมครับ แปดร้อยเก้าสิบบาท หุ้นตัวเดียวเนี่ยนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทหุ้นเดียวนะครับ ตอนนี้ราคาพาห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันแปดร้อยเก้าสิบยังไงนะครับ ถ้าเขาไม่แตกพาจากสิบบาทลงมาเหลือห้าสิบสตางค์หุ้นหนึ่งหุ้นเนี่ยนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาท นะครับรายย่อยทั่วไปนะครับโอ้โห นะถ้าออมเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อจะมาซื้อหุ้นอย่างเงี้ยได้แค่หนึ่งหุ้นนะครับได้แค่หนึ่งหุ้นนั้นมันมันไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ยค่อยๆสะสมไปอย่างเงี้ยนะครับไปซื้อเศษหุ้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสูงกว่านะครับจะสูงกว่าหุ้นที่เราซื้อเต็มร้อยนะครับจำนวนเต็มร้อยขึ้นกับช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับ อันนี้เราไปดูในส่วนของนโยบายการจ่ายปันผลแล้วนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบนะครับ คราวนี้ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่แล้วมันไปถึงไหนนะครับทำไมมันถึงโตขนาดนั้นนะครับทุนจดทะเบียนนะครับนิดๆหน่อยๆเองนะครับ สองพัน สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเติบโตไปถึงไหนนะครับทุน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับ CPN เนี่ยผู้บริหารทำไปได้ถึงขนาดไหนนะครับทำไมราคาหุ้นถึงขึ้นเป็นสิบเด้งยี่สิบเด้งนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ไปดูที่ Fact Sheet กันเลยนะครับ Fact Sheet นะครับดูลักษณะธุรกิจแบบคร่าวๆนะครับเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเขาลักษณะธุรกิจของเขาก็เป็นพัฒนาและให้เช่านะครับพื้นที่ศูนย์การค้าขนาดใหญ่นะครับ ประกอบธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่องและส่งเสริมธุรกิจนะครับพัฒนาศูนย์การค้า เช่นอาคารสำนักงานศูนย์อาหารโรงแรมนะครับและที่พักอาศัยเป็นต้นรวมถึงการลงทุนในกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าทรัสต์เพื่อการลงทุนอย่าง CPN ซี จี อย่างเงี้ยทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ CPN REIT อย่างเงี้ยนะครับ และเป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ของกองทุนรวมและกองทรัสต์นะครับอันนี้ก็คือหลักๆก็เป็นธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวเนื่องด้วยด้วยกันทั้งหมดไม่ว่าเป็นศูนย์การค้าเป็น ศูนย์อาหารอาคารสำนักงานอะไรต่างๆโรงโรงแรมอะไรต่างๆนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเขาเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยสองพันห้าร้อยสามสิบแปด หกสิบแปดเนี่ยก็หนึ่งมีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็ครบสามสิบปีพอดีแต่เขา ก่อตั้งมานาน สี่สิบห้า ปีเนี่ยเขาอยู่นอกตลาดมา สิบห้า ปีนะครับ ฟอร์มตัวนะครับ แล้วคราวนี้นะครับราคาพา สิบ บาทอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ คราวนี้ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยราคาพาอยู่ที่ ห้า บาท เอ่อ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เราก็เอา แปดสิบเก้า เนี่ยไปไปหารนะครับ ไปหาร ไปหาร ยี่สิบ นะครับ เราก็จะทราบว่าราคาพา ห้าสิบ สตางค์เนี่ยต้นทุน ไอ พี โอ ของเขาอยู่เท่าไหร่นะครับ เราคำนวณเลยนะครับ อ่า แปดสิบเก้า นะครับ แปดสิบเก้า หารด้วย ยี่สิบ นะครับ อ่า เท่ากับ สี่จุดสี่ห้า นะครับ ราคาบนเว็บไซต์ จิตตะ ดอท คอม เนี่ยมัน สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์เป๊ะเลยนะครับ ผมจึงนะครับ เอาตรงเนี้ยนะครับมาหารกันนะครับ เออ มันก็เลยตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ สี่สิบสี่บาท ห้าสิบ เนี่ยครับของ จิตตะ ดอท คอม เนี่ยพอเราเอามาหาร สี่ จุดนะครับ สี่จุด สี่จุดสี่ห้า นะครับ สี่จุดสี่ห้า เนี่ย สี่จุดสี่ห้า มันจึงได้ สิบ เด้งพอดี นะครับ นำมาหารกันเนี่ยนะครับได้ สิบ เด้งพอดีเลยนะครับ ก็เลยบอกเพื่อนๆว่านะครับหุ้นที่ขึ้นมา สิบ เด้งจาก ไอ พี โอ เนี่ยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ ปกติเราไม่ค่อยเห็นอย่างนี้ คะแนนจิตตะ ดอท คอม ก็อยู่ในระดับดีเลยทีเดียวนะครับ อยู่ในระดับโอ้สูงเลยทีเดียวนะครับ หกจุดหกห้า อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ดูประกอบนะครับ แต่ว่าไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราเสนอในมุมมองที่ว่าผู้บริหารเขาเก่งจริงๆนะครับ เซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยนะครับ แต่คราวนี้ณปัจจุบันเนี่ยถ้าใครขึ้นรถคันนี้จะจะทันไหมหรือว่าตกรถไปแล้วนะครับ ถ้าได้ตั้งแต่ราคา ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ รับปันผลมาด้วยแล้วก็ส่วนต่างกำไรอยู่ที่ สิบ เด้งด้วยนะครับ ถ้าขึ้นไป แปดสิบห้า เนี่ยนะครับ แปดสิบห้า บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปาเข้าไปจะเกือบ ยี่สิบ เด้งนะครับ เกือบ ยี่สิบ เด้งเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ได้นำเสนอเพื่อนๆไปนะครับ อย่างในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาราคาวิ่งอยู่ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบ นะครับ สูงสุดก็ หกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เกิน สิบ เด้งนะครับ สิบห้า เด้งนะครับ โดยประมาณนะครับ อย่างนี้เราก็เห็นกันชัดๆเลยนะครับ คราวนี้เราไปดูนะครับว่า นะครับ เขามีความน่าสนใจในส่วนอื่นอีกไหมนะครับ เขาจ่ายปันผลเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด เขาจ่ายปันผลนะครับ ทุกปี ทุกปี ทุกปีนะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ นโยบายการจ่ายปันผลของเขาไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธินะครับ อืม อย่างนี้นะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ สตางค์นะครับ หกสิบ สตางค์ บาทกว่า บาท แปดสิบสอง บาท ขึ้นอยู่กับว่าผลประกอบการนะครับ อ่า คราวนี้ก็เราดูในส่วนของ นะครับ Market Cap กันนิดหนึ่งนะครับ Market Cap เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับ เขาทำให้ Market Cap นะครับ เติบโตไปถึงเกือบ สองแสน ล้านได้ นะครับ เออลงขันกัน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท นะครับ ผู้ก่อตั้งจัดตั้งบริษัทเนี่ยนะครับ เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทำให้ Market Cap เนี่ยจาก สองพัน กว่าล้านเนี่ยขึ้นไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบหก ล้าน ยิ่งช่วงพีคๆอยู่ที่ แปดสิบห้า บาท มันก็ปาเข้าไปประมาณ สี่แสน สี่แสน ล้านบาท Market Cap ใหญ่นะครับ เป็น Large Market Cap นะครับ อันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ จาก สองพัน กว่าล้านนะครับ พัฒนาขึ้นไปจนถึงนะครับ บริหารจนกระทั่งไปถึงเป็น สี่แสนล้านเนี่ยนะครับ อันเนี้ยจึงวัดฝีมือของผู้บริหารแสดงฝีมือได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าหุ้น ไอ พี โอ ตัวเนี้ยนะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว อ่ะ คราวนี้เรามาตรวจสุขภาพกันบ้าง ณ เวลาปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับ อัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินนะครับ เราร้องขอเนี่ยนะครับ หรือ ซี อาร์ เนี่ย สภาพคล่องทางการเงินเนี่ย เราร้องขอเนี่ย สองเท่าหรือมากกว่าขึ้นไปนะครับ หุ้นตัวนี้ถือว่าบางปีเนี่ยต่ำมากนะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ต่ำกว่า หนึ่ง เท่านะครับ ปกติแล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่ง เท่าบ้าง ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าบ้าง อันนี้ถือว่า สุขภาพณเวลาปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ในส่วนของ ซี อาร์ นะครับ หรือว่าสภาพคล่องทางการเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหนี้สินบ้างนะครับ อัตราส่วนหนี้สินนะครับ เราร้องขอว่าถ้าต่ำกว่า หนึ่ง ได้หรือต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ได้จะดีนะครับ แต่หุ้นตัวเนี้ยนะครับ อัตราส่วนหนี้สินอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ คงอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้นะครับ หรือตัวอื่นนะครับ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของเจ้าหนี้การค้านะครับ แล้วก็เรื่องของ การพิจารณาเนี่ย เราจะไปพิจารณาวงจรเงินสดนะครับ งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสดประกอบนะครับ ถ้าตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ เขาอยู่มา สี่สิบห้า ปีนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ใน สามสิบ ปีเนี่ยนะครับ ผู้บริหารก็ต้องเก่งแล้วก็มีความสามารถเอาตัวรอดมาได้ มันมีอะไรนะครับ สภาพคล่องที่เราเรียนรู้มาเนี่ยคือต้อง สอง เท่าหรือมากกว่าขึ้นไปถึงจะอยู่รอด แต่ตัวเนี้ยทำไมต่ำกว่าหนึ่งหรือว่าหนึ่งเท่าทำไมเอาตัวรอดได้ทุกปี เรามาดูครับวงจรเงินสด เห็นไหมครับ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยของเขาไม่ถึง ยี่สิบ วัน นะครับ แต่กว่าจะเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้ากินระยะเวลาประมาณ สอง เดือนถึง สี่ เดือนนะครับ สองถึงสี่ เดือน แสดงว่าเขามีอำนาจต่อรองกับพวกที่นะครับมาค้าขายหรือพวกซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับ หรือเจ้าหนี้การค้านะครับ เขามีอำนาจต่อรองสูงมากนะครับ คุณจะเอาไม่เอา คุณจะขายไม่ขาย กฎเขาค่อนข้างเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็นะครับ มัน มันอยู่ที่ชื่อเสียงแล้วก็เรื่องของตรา CPN นะครับ ของเขาด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเห็นไหมครับสิบกว่าวันเองนะครับเขาเก็บหนี้นะครับเงินไหลเข้าบริษัทในใช้ระยะเวลานะครับสิบกว่าวันเองนะครับแต่กว่าเงินจะออกจากบริษัทเนี่ยนะครับสองเดือนนะครับคือหกสิบวันอย่างเงี้ยนะครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองวันอย่างนี้นะครับถือว่ามีอำนาจต่อรองสูงตรงนี้มันก็ทำให้ช่วยในส่วนของเรื่องของสภาพคล่องตรงนี้นะครับไปได้เยอะเลยหนี้สินตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่ามันมีเจ้าหนี้การค้าเยอะหรือไม่เยอะนะครับ ทำไมเขาเอาตัวรอดมาได้ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับทำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับบรรทัดนี้ นะปีหกห้า หมื่นหกพัน ล้านปีหกหก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยบูมมากนะครับ สามหมื่นหกพัน กว่าล้านนะครับรายได้นะครับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับอ่าแล้วคราวนี้ก็ปีหกแปดนะครับ คิว หนึ่ง เมื่อเทียบกับปีหกเจ็ดเนี่ยก็ drop ลงไปนิดหน่อยนะครับประมาณ แปดพัน เก้าพัน เอ่อ แปดร้อย เก้าร้อย ล้านนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนถ้าเป็นลบดีนะครับแต่ที่สำคัญคือ นะครับต้องน้อยกว่านะครับเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานอันนี้นะครับอันนี้เราเห็นตรงนี้เราก็ชัดเจนเลยนะครับเป็นลบน้อยกว่านะครับในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบดีเพราะว่าชำระหนี้แล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนที่จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นคือเจ้าหนี้การค้าเขามีเยอะหรือไม่นะครับ ในส่วนของ CPN เจ้าหนี้การค้าเนี่ยเขามีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับ อันนี้หนี้สินหมุนเวียนนะครับของเขาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับเราไปหักออกจากกันเนี่ยก็จะเหลืออยู่ ประมาณ นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านนะครับ สองหมื่น เก้าพันห้าร้อย ล้าน นะครับโดยประมาณนะครับพอเราเอา สี่หมื่นสองพัน เนี่ยตั้งนะครับ จาก สามหมื่น กว่าเนี่ยนะครับสภาพคล่องทางการเงินมันก็เกินหนึ่งไป นะครับเกินหนึ่งไปบ้างนะครับอันนี้เราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยอยู่รอดไปได้เพราะว่าเขามีเรื่องของเจ้าหนี้การค้ามาช่วยนะครับอันนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆกลับไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการวินิจฉัยหรือการตัดสินใจลงทุนเนี่ยอยู่ที่เพื่อนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกลับไปอ่านรายงานประจำปีนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับว่าเราจะมาดูกันว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ไหนเป็นยังไงเราดูภาพรวมนะครับอยู่ภาพรวม ภาพรวมของ CPN นะครับ ทุนออกชำระแล้วนะครับสินทรัพย์หมุนเวียน ตอนนี้เราดูหกบรรทัดนี้นะครับดูรายได้ นะครับรายได้ตั้งแต่ปีหกสี่นะครับเขาอยู่ที่ สามหมื่น ล้านนะครับปีหกห้านะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากผ่านวิกฤตโควิดมานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็ปีหกหกเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน ปีหกเจ็ดเนี่ยพลิกนะครับ ห้าหมื่นสามพัน อย่างนี้นะครับแล้วนะครับกำไรสุทธินะครับเราดูจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เจ็ดพัน ล้านหมื่นล้าน หมื่นห้า หมื่นหก อย่างนี้นะครับแล้วปีนี้นะครับ คิว หนึ่ง ของปีหกแปดอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ล้านถ้าเราเอาคูณสี่นะครับ สี่ สี่ สิบหก ก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาอย่างนี้ไหมอย่างนี้นะครับอันนี้คือ คิว หนึ่ง นะครับเราต้องดูภาพรวมให้มันครบ สี่ คิว นะครับ เขากำไรสุทธิเนี่ยถ้าเราดูในกรอบห้าปีเนี่ยถือว่ามีการโตขึ้นนะครับฟื้นคืนชีพนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นหุ้นเติบโตแต่มองก็คือเป็นหุ้นที่พลิกฟื้นสถานการณ์เอาตัวรอดได้ ในส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับผู้บริหารความรู้ความสามารถเป็นยังไงบ้างนะครับความรู้ความสามารถของผู้บริหารอยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับความรู้ความสามารถที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วก็อยู่ในระดับดีมากนะครับอยู่ในระดับสองระดับนะครับหนึ่งระดับหนึ่งกับระดับสองนะครับ ก็คือ สิบถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับที่สร้างผลตอบแทน แล้วเขานำไปจ่ายปันผลเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับห้าปีเนี่ยต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นตัวไหนจ่ายปันผลต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ สำหรับมุมมองของผมก็คือนะครับ ก็คือ จะ มอง อยู่ในสถานะที่เป็นเกรดลงทุนในระดับถ้างบการเงินสวยนะครับเราจะจัดไว้ในเกรดเกรด B เกรด C ไปนะครับอย่างหุ้นตัวเนี้ยผมก็จะจัดไว้ในเกรด B ไม่ใช่เกรด A นะครับเพราะว่าปันผลเนี่ยมันต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ถ้าใครนะครับมีความรู้ความสามารถลงทุนไปเนี่ยก็อาจจะสามารถคว้ากำไรส่วนต่างได้ถึง สูงเลยทีเดียวนะครับอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนปันผลอาจจะมองเป็นผลพลอยได้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ แต่เราดูโดยภาพรวมแล้วนะครับต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับการได้รับปันผลเนี่ยต่ำมากนะครับต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆอย่างเงี้ยถ้าไปหักภาษีอีกก็ไม่น่าสนใจอย่างนี้นะครับแต่ถ้า พอราคาหลุดร่วงลงมาที่สี่สิบบาทห้า สี่สิบสี่บาทห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแตกต่างกับคนที่ต้นทุน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทอย่างนี้นะครับในส่วนของ พี บี วี นะครับกว่าจะหลุดลงมาต่ำกว่าสองเท่านี่ยากมากปกติเขาอยู่ที่สองเท่ากว่าสามเท่ากว่าสี่เท่าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ ถ้าเรามองเป็นหุ้นเติบโตเนี่ยนะครับ พูดถึง พี บี วี นะครับ Price to Book Value นะครับมันมันสูงได้ไม่เกิน ห้า เท่า แต่ถ้าเรามองเป็น defensive stock ไม่ควรจะเกิน สองจุดห้า แต่ณตอนนี้คือลงมา หนึ่งจุดเก้า นะครับอย่างนี้นะครับในส่วนของ พี อี เฉลี่ย สาม ปีไม่ควรเกิน สิบห้า เท่า นะครับตัวเนี้ยถามว่าเกินไหมเกินนะครับเกิน สิบห้า เท่าไปนิดนึงปีล่าสุดไม่เกิน ยี่สิบ เท่าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เรื่องของ พี อี ก็ดี พี บี วี ก็ดีนะครับผมมองเป็นเรื่องเล็กนะครับมันสู้พระเอกตัวจริงที่ผมนำเสนอในคอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกไม่ได้นะครับผู้ที่ต้องการอัตราผลตอบแทน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไปนะครับสำหรับคอร์สนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกแต่ว่าถ้าเป็น ตรงเนี้ยนะครับอย่าง พี อี เนี่ยนะครับเราไม่เอามาเป็นเกณฑ์ประมาณในการตัดสินใจนะครับเป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นเองนะครับมันสู้พระเอกตัวจริงไม่ได้นะครับวันนี้ก็เรื่องของการพิจารณานะครับหุ้น CPN นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามาเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้นำกลับไปพิจารณาตัดสินใจลงทุนนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์หรืออยู่ในกรอบของความสนใจนะครับหรือ รอก่อนนะครับรอก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจณปัจจุบันเนี่ยราคานะครับอาจจะมีการแบ่งไม้เข้าหรืออย่างไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจพิจารณาหรือไม่ลงทุนหรือไว้เฝ้าดูอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ